คลิปนี้มาดูผักหวานป่าเมล็ดผักหวานป่าของแม่ใหญ่บ้านสวนนะที่เหลือจากการปลูกเมื่อวานนี้มันไม่เสร็จ
ก่อน เอาผ้าชุบน้ำเลยนะคะ
วันนี้ก็เลยเตรียมผ้าเตรียมน้ำมาชุบน้ำนะคะ ให้ติดให้หมาดๆแล้วก็ เอาไปใส่ตะกร้าที่เป็นรู น้ำออกได้นะคะ นี่ เอาใส่ไว้ในกล่องโฟมกล่องโฟมข้างล่างมีแผ่นรองอีกแผ่นหนึ่งที่มันเจาะรูนะคะน้ำไม่สามารถที่จะ ขึ้นมาถึงที่เรา ห่อเมล็ดผักหวานได้นะคะก็ทำแบบนี้ ดูตามภาพเลยนะคะ อันนี้เป็นเมล็ดผักหวานที่ ขอซื้อเข้ามานะคะได้2เจ้าก็ทดลองปลูกเพิ่มอีกนะคะ รู้สึกว่าปลูกแล้วได้ผลก็เลย อยากจะปลูกเพิ่มอีกนะคะของตัวเองมันมีไม่เยอะเมล็ดออกไม่เยอะก็เลยเอามาเพิ่มนะคะ ปลูกไว้เป็นบำนาญชีวิตนะคะอันนี้มันเหลือ นี่ ก็จะมาห่อ เมล็ดที่เคลือบสีแดงใส่ด้วยกันนี่แหละ แบบนี้ ห่อทิ้งไว้เลย
เนี่ยได้ผักหวาน
พอเอาไว้แบบนี้ก่อนนะคะก่อนจะเอาไปลงดิน
ในผักหวาน ออกไปก่อน มัน
จะได้เก็บความชื้นถ้ารากออก
ถ้าปลูกไม่ทัน
ปลูกเลยบ่
ก่อนก็ไม่เป็นไรนะคะ
ห่อไว้พรุ่งนี้ก็ปลูกไปเรื่อยๆพรุ่งนั้นน่ะ
ก็จะได้ปลูกไปเรื่อยๆเมล็ดผักหวานเราก็จะไม่เสียนะคะ
ออกยอด
พรมน้ำนิดหน่อยความจริงผ้ากับเมล็ดผักหวานนี่แช่น้ำมาแล้ว1 ชั่วโมงนะคะ เมล็ดผักหวานแช่น้ำมาแล้ว1 ชั่วโมงผ้าเอามาชุบน้ำใหม่ เห็นไหมข้างล่างมาเจาะรูน้ำจะได้ไม่ขึ้นถึงถ้าน้ำเยอะ ข้างล่างก็มีโอกาสลอยได้นะคะก็ปิดฝาเอาไว้แบบนี้แหละ นะแล้วก็เอาไปเก็บไว้
อันนี้ก็เป็นอันเสร็จ
ตรงที่ไหนก็ได้ เท่านี้นะคะ